สวัสดีครับ วันนี้เจอช่างแบงค์ครับผม วันนี้ ถ่ายมาถ่ายชิงช้าให้ชมนะครับผมนี่ชิงช้าเป็นไม้เกวียน นี่ชิงช้า นี่ ครับผม สวยๆตัวนี้ทำจากไม้เนื้อแข็งครับผมพวกไม้เต็งไม้แดงประดู่มะค่าพวกนี้ครับ นี่ ครับผมไม้เก่าไม้เกวียน นี่ครับผม ไม้สวยๆเลยนะครับผม อันนี้เตรียมจะเอา ไปส่งให้ลูกค้านะครับผมที่จังหวัดอุบลนะครับผม นี่ครับผมเป็นชิงช้าเนี่ยเป็นล้อเกวียนหมดแล้วนะครับพวกนี้ ไม้แดงไม้ประดู่อย่างดีเลย นะครับผมนี่ ไม้เก่าเนื้อแข็ง อืม ครับผม พวกขาเนี่ยว่าขาเป็นขาเกวียนมาเลยเป็นเป็นเขาเรียกแปลกแปลกด้านข้างของเกวียนนะครับนี่ สวยๆค้ำยันก็ค้ำด้วยล้อ หรือภาษา คน ทำเกวียนเขาจะเรียกฝักมะขามตัวนี้ฝักมะขามตัวนี้ ครับผมนี่ค้ำยันเป็นล้อเกวียนครับผมนี่ที่พิง ที่พิงเป็นลาย หางนกยูงนะครับผมนี่ ครับผมนี่ของกว้าง ที่นั่งกว้างๆนอนได้ความยาวสองเมตรนะครับผม เนี่ยนี่เตรียมเอาขึ้นรถนะครับผมนี่เปิดท้ายรอแล้วเตรียมเอาขึ้นรถไปส่งให้ลูกค้าที่ จังหวัดอุบลนะครับผมอำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบลราชธานีนะครับผมนี่ลูกค้าได้สั่งซื้อเรียบร้อยวันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดู ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม นี่ครับผมสวยๆ ครับผม สองเมตร นะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่หมื่นสี่นะครับตัวนี้ หมื่นสี่พันนะครับผมนี่ นี่ไปส่งยันอุบลแล้วนะครับร้านเราอยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอุบลแล้วก็ส่งนะครับผมอันนี้ขอค่าน้ำมันลูกค้านิดนึง ครับผมเราก็ไปส่งให้นี่ไม้ดีๆแก่นๆนะครับด้านล่างก็มีค้ำยันด้านล่างครับ ครับผมมาตรฐานแน่นอนครับผม สวยๆนี่ ครับผมวันนี้ ช่างแบงค์เอามาให้ดูนะครับผมนี่สวยๆไม้เก่าไม้เกวียน ครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด นะครับผมช่างแบงค์อันนี้เบอร์ช่างแบงค์โดยตรงครับผม โอเคเดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อนนะครับผมนี่ยังไงสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมโอเคสวัสดีครับ